สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป สอง นั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราใช้หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นป สอง ค่ะ สำหรับใบความรู้ของวันนี้ก็จะอยู่ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนศึกษาวิดีโอตามลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ ข้อที่สองก็คือนักเรียนเปิดหนังสือวิทยาการคำนวณชั้นป สอง นะคะ หน้าที่ สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า ควบคู่ไปด้วยนะคะ โอเค พอนักเรียนเปิดมาถึงหน้า สามสิบแปด แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังและอธิบายไปด้วยนะคะ การเขียนโปรแกรมนะคะ ให้คำสั่งเดิม ขอโทษค่ะ การเขียนโปรแกรมให้ทำคำสั่งเดิมหลายๆครั้งในการเขียนโปรแกรม มักจะออกแบบคำสั่งให้ทำซ้ำนะคะ หรือที่เรียกว่าคำสั่งลูป คำว่าลูปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการเขียนโปรแกรมมักจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ควรที่จะเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับการเขียนโปรแกรมด้วยนะคะ อ่าคำสั่งลูปมาใช้มามาใช้งาน เช่น การเขียนโปรแกรมลักษณะในรูปต่อไปนี้ ซึ่งต้องให้ตัวละครเดินหน้า ห้า ครั้ง และโจทย์ให้เขียนโปรแกรมบนพื้นที่การทำงาน สาม บล็อก ดังนั้นจะต้องเขียนโปรแกรมดังนี้ หมายความว่านะคะ การเขียนโปรแกรม คำสั่งเดิมๆหลายๆครั้งเนี่ย บางครั้งบางทีนะคะ เราสมมติว่าเราต้องการที่จะ เดินไปข้างหน้า ห้าก้าว แทนที่เราจะใช้คำคำสั่งว่าเดินเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า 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 ห้า ครั้ง เรามาใช้คำสั่งนะคะ ที่ช่วยให้บอกว่าทำซ้ำ ห้า ครั้ง เดินไปข้างหน้า อ่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเดินไปข้างหน้าเนี่ย ให้ทำซ้ำทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่า ในตรงนี้ดูที่เกมนะคะ ดูที่เกม ตรงนี้นี่คือนกใช่ไหมคะ กว่าจะเดินไปถึงหมูกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรา จะต้องเดินทั้งหมด ห้าก้าวใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะไม่ใช้คำสั่งว่าเดินไปข้างหน้า ห้าก้าว นะคะ แต่เราจะมีตัวช่วย ใน เงื่อนไขการวางบล็อกคำสั่งในที่นี้ก็คือจะวางได้แค่ สาม บล็อกเท่านั้น ถ้าเราใส่ถ้าเราใส่ไปข้างหน้า ห้า ครั้ง มันเกินถูกต้องไหมคะ <laughs> เราจะไม่จะทำไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขของโปรแกรมนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะใช้คำสั่งทำซ้ำมาช่วยนะคะ ในที่นี้ก็คือตัวนี้เลยนะคะทำซ้ำห้าครั้งนะคะทำซ้ำห้าครั้ง ลากมาวาง อ่าทำซ้ำห้าครั้ง ลากคำสั่งนี้ไปวางปุ๊บ นะคะ คลิกเมาส์ที่บล็อกคำสั่งนี้นะคะ แล้วก็ลากไปวาง อ่า ทำซ้ำห้าครั้งนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองนะคะ กำหนดจำนวนการทำซ้ำก็คือใส่ ไปตรงนั้นนะคะ ว่าเราต้องการจะให้ทำซ้ำกี่ครั้ง ในที่นี้เราต้องการจะเดินห้าช่องถูกต้องไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ใส่เครื่องหมาย อ่ะ ขอโทษค่ะ เราก็ใส่ตัวเลขห้าลงไปใน อ่า ช่องตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ลากคำสั่งไปข้างหน้ามาวาง อ่า ในที่นี้นะคะ เวลาโปรแกรมจะทำงานหมายความว่าจะพานกเดินไปข้างหน้าทั้งหมดห้าก้าวนั่นเอง นะคะ ไปทำซ้ำห้าครั้ง ทำซ้ำคำสั่งอะไรล่ะ คำสั่งไปข้างหน้านั่นเองนะคะ โอเค พอเราวางคำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่มเริ่มนะคะ ปุ่มเริ่มปุ๊บ นกก็จะเดินไปหาหมูทันทีเลยนะคะ โอเค ไปเดินถึงหมูพอดีเลยนะคะ ไม่เชื่อลองทำดูนะคะ โอเค อ่า ทีนี้ นักเรียนลองทำดูแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ครูยุ้ยก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะ เขียนบล็อกคำสั่งนะคะ ที่ใช้ในการเล่นเกมพานกไปหาหมู ลงใน ช่องสี่เหลี่ยมนี้ ว่าเฉพาะบล็อกคำสั่งนะคะ โอเค อันนี้คือ ใบความรู้ใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้ใบงานนะคะ ใบงาน อ่า อ่ะ ขอโทษนะคะ ครูยุ้ยใส่วันที่ผิด เดี๋ยวครูยุ้ยแก้แป๊บหนึ่ง อันนี้ครูยุ้ยน่าจะใส่ผิดที่แน่เลยนะคะ โอเค อันนี้เป็น อ่ะ ใบความรู้เนาะ โอเค นะคะ ปึ๊บ วันที่ อ๋อ ตรงนี้ สิบสาม นะคะ ถึง สิบแปด อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน อ่ะ นี่ต้องมาวางตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิบสามถึงสิบแปด อ่า โอเค อันนั้นนะคะ เป็นในส่วนของใบความรู้นะคะ ครูยุ้ยบอกวิธีการเข้าไปเล่นเกมนั่นเอง คราวนี้เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่าหน้าตาของเกมจริงๆเป็นยังไงนะคะอ่ะ อ่านนะคะ ในส่วนของใบงาน อ่านทำความเข้าใจคำสั่งนะคะ แล้วก็นักเรียนฝึกเข้าไปเล่นเกมตัวนี้นะคะ เล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนเขียนโดยใช้คำสั่งอะไรให้วาด ให้วาดบล็อกคำสั่งลงในช่องนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกันที่เกมนะคะ เมื่อสักครู่ครูยุ้ยได้แนะนำวิธีการเล่นเกมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแป๊วช้านิดนึงมาแล้วนะคะ โอเค ปึ๊บ ถ้าเจอวิดีโอกาออกไปเลยนะคะ ตกลงเอ๊ะไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ สักครู่นะคะ บทที่หก เลเวลหนึ่งโอเค มาแล้วนะคะ อ่า อ่า นะคะ ต้องเป็นเลเวลสอง อ่าโอเค มาถูกต้องแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เหมือนเมื่อสักครู่เลยที่ครูยุอธิบายนะคะ เราจะต้องการพานกไปหาหมูซึ่งเดินทั้งหมด ห้าก้าวด้วยกัน เราขั้นตอนที่หนึ่งทำงานคะ ลากคำสั่งทำซ้ำห้าครั้งมา ต้องวางให้ตรงล็อกดังกึกพอดีนะคะ แล้วเราก็ไปข้างหน้าใช่ไหมคะ ก็คือต้องการจะทำซ้ำคำสั่งไปข้างหน้านี้ทั้งหมด ห้าครั้ง แล้วก็กดปุ่มเริ่ม ปึ๊บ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  อ่าสำเร็จใช่ไหมคะ เอามาอีกครั้งสิ ถูกต้องหรือเปล่า อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ถูกต้อง ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนำคำสั่งที่อยู่ตรงนี้ไปใส่ลงในสมุดนั่นเองนะคะ ที่สำคัญคือนักเรียนต้องลองทำดูก่อนเนาะ ห้า listen หก level สอง นะคะ พอนักเรียนลองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำบล็อกคำสั่งที่นักเรียนใช้มาวาดนะคะ ลงในกรอบนี้ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก็ครูยุ้ยก็ฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ